สวัสดีครับ FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ ก่อนที่จะไปรับฟังสาระดีๆนี่นะครับ ก็ฝากการกดติดตามแล้วก็ฝากการกดแชร์และกดไลค์ให้ด้วยนะครับ <coughs> เอาละฮะวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของคำว่า น่าอาย นะครับน่าอายเนี่ยจริง ๆ แล้วสะกดไม่ยาก นะครับ แต่ว่า มันไม่ยอมสะกดกันนะไม่เห็นยากเย็นตรงไหนเลยคำว่าน่าอายเนี่ยนะฮะ แต่เขาไม่สะกด เขายอมที่จะหน้าอย่างเงี้ยหน้าอะไรก็ไม่รู้อะนะเอาแล้ววันนี้ผมจะพูดงี้ คือมันมี คือชุดไทยเนี่ยเป็นชุดที่เขมรเนี่ยเขาปรารถนามากเลยอย่าว่าแต่ชุดไทยเลย ถ้าเกิดโอนมาเป็นสัญชาติไทยได้ มันก็ปรารถนามากันหมดเนี่ย จริงไหมจริงไหมฮะฉะนั้นเนี่ย การที่เขมรจะมาใส่ชุดไทยจะมาสวมชุดไทยจะไปทำอะไร ผมว่าคนไทยไม่ได้มีปัญหานะ คนไทยไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเกี่ยวกับคนชาติอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเขมรพม่าลาวเวียดนามญี่ปุ่น สิงคโปร์มาเลฟิลิปปินส์ใครก็ได้ฝรั่งก็มาใส่ฝรั่งเนี่ยไปดูนะมาสวมชุดไทยเรื่อยไปถ่ายรูปที่วัดอรุณบ้างอะไรบ้างก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่า นะครับ เขมรเนี่ยนอกจากจะสวมชุดไทยแล้วเนี่ยนะครับ เขายังเคลมความเป็นเจ้าของด้วยก็จะบอกเขาคือ original แล้วไปไหนมาไหนเนี่ยเขาจะสวมชุดไทยไปรำไทย คือก็เอาละไปจะไปไหนมาไหนคุณจะบินไปต่างประเทศคุณจะไปทำอะไรก็เรื่องของคุณไม่มีปัญหาหรอกนะ แต่ปัญหามันอยู่อย่างนี้ครับ การที่คุณเอาวัฒนธรรมไทย วัฒนธรรมการสวมใส่สไบการสวมชุดไทย ไม่ว่าจะเป็นไทยดุสิตไทยประยุกต์ไทยรัตนโกสินทร์หรือไทยสมัยสุโขทัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่คุณเอาไปทำเสียหายหมดไง คุณเอาไปทำโดยที่ไม่รู้จักกาลเทศะ คุณเอาไปสวมใส่แล้วคุณเอาไปแสดงอะไรพวกนี้คือมันไม่มีใครเขาทำกันอย่างนี้คนคือการสวมเสื้อผ้าเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความเคารพ เพราะมันเป็นการหนึ่งเนี่ยเป็นการปิดบังนะครับอวัยวะบางส่วนที่ไม่สามารถที่จะโชว์ให้ใครต่อใครเห็นได้ เพราะมันจะอุจจาตา นั่นแหละหนึ่งนั่นคือเรื่องประโยชน์ของเสื้อผ้าสองเนี่ยการสวมเสื้อผ้ามันบ่งบอกถึงอะไรฮะถึงสัญลักษณ์ถึงอัตลักษณ์ของความเป็นเจ้าของแบรนด์เป็นเจ้าของเสื้อผ้าเป็นเจ้าของชุดที่ตัวเองสวมใส่เช่น ชุดไทยมีสไบ มันก็เป็นแบรนด์ของคนไทยคือใครเขาก็รู้หมดนะครับว่าคนไทยเนี่ยไปปักดิ้นอย่างเงี้ยไปปักลายนะครับอย่างในราชสำนักสมัยสมเด็จพระพันปีหลวงก็มีปักเนี่ยนกหงส์อะไรอยู่ตรงเนี้ยมันก็มีคนเอาไปสวมเอาไปใส่เอาไปเลียนแบบก็ไม่มีใครว่านะครับแต่โดยปกติแล้วคนไทยมักจะไม่ทำกัน เพราะเนื่องจากว่าเป็นชุดที่ สมเด็จพระพันปีเป็นผู้ ประดิษฐ์ทรงประดิษฐ์ขึ้นมา ฉะนั้นใครอะไรก็แล้วแต่เวลาจะสวมใส่ชุดที่มีนกนะฮะที่เป็นนก เป็นหงส์เนี่ยที่มาประทับบาทตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วห้องเสื้อหรือนางแบบอะไรแต่เขาจะมีการทำหนังสือถึงสำนักเลขาธิการพระราชวัง เพื่อกราบบังคมทูลต่อพระพันปีหลวงว่า โอกาสนี้นะครับเพื่ออะไรก็ว่าไปนะครับจึงได้ขอพระบรมราชานุญาตขอให้พระองค์ทรงพระราชทานพระวโรกาสให้ได้นำเสื้อเนี่ยออกไปแสดงที่นู่นที่นี่ มันเป็นมารยาทของคนไทยอยู่แล้วซึ่งจริงๆผมคิดว่าพระพันปีหลวงท่านก็คงไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้ใครอยากจะไปเพื่อโปรโมทว่าเป็นของไทยเป็นของยุคไหนใครเป็นคิดค้นผลิตขึ้นมาตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่มีอยู่ที่ประเทศเดียวครับตอนนี้จากประเทศแล้วกลายเป็นมณฑลไปแล้วนั่นคือเขมร ผมสงสารนะครับผมเห็นน้องเขาเนี่ยนะครับบางคนก็บอกน้องพ่อเขาเป็น IG เป็น GI แล้วผมไม่รู้หรอกคือตรงนี้ผมไม่สนหรอกไอ้เรื่องสายเลือดของเขาเนี่ยไม่อยากไปยุ่งเพราะมันเรื่องครอบครัวมันเรื่องส่วนตัวการที่มาเป็นคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์ตามหลังมาเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผู้นำมณฑลเป็นคนจัดหาให้เป็นคนลากไปตั้งให้อะไรซึ่งมีคนหลายคนเขาบอกอย่างนั้นผมก็ไม่ได้ติดใจเลยคือเขาจะมาเขาจะไปเขาจะมียศใหญ่โตขนาดไหนมันเรื่องของเขาแต่เรื่องของผมมันไม่ใช่ของผมคนเดียวแต่มันเป็นเรื่องของคนไทยเป็นเรื่องของประเทศไทยซึ่งน้องคนนี้ เป็นคนเดียวที่ผมเห็นใน TikTok เป็นคนเดียวที่ผมเห็นใน YouTube ดูร้อยร้อยคลิปก็ชุดไทยเกือบจะ100คลิปที่เหลือก็เป็นชุดอื่นๆฟรีสไตล์บ้างอะไรบ้างซัมปอตบ้างอะไรพวกนี้นะ แต่เขาจะสวมชุดไทย ล่าสุดที่ผมรู้มานี่นะครับก็ยังสวมชุดไทยไปร้องเพลงจีน แต่ก่อนนี้ร้องเพลงไทยยกอัลบั้มเลย ต่อมานี่ก็หันไปพึ่งพาจีนไปร้องเพลงจีนลบเพลงไทยออกทั้งหมด อาจจะลบไม่ลบก็ดีดีเหมือนกันลบออกก็ดีเหมือนกันอย่าเอาเพลงไทยไปร้องเลยมันเสียเพลงเขามันเสียเพลงเขาจริงๆแต่ที่มันเสียมากกว่านี้คือการที่เธอไปสวมชุดไทยเนี่ย แล้วเธอยังอะไรฮะยังไปร้องเพลงจีนโดยใส่ส้นสูงเนี่ย ชุดไทยมันต้องร้องเพลงไทยมันไม่ใช่ชุดสากล ชุดสากลคุณจะใส่กางเกงยีนจะใส่ขาสั้นขายาวหรือจะใส่อะไรหรือไม่ใส่อะไรเลยคุณจะร้องเพลงฝรั่งร้องเพลงจีนร้องเพลงแขกร้องเพลงไทยร้อง ได้หมด แต่ชุดไทยมันเหมาะสำหรับกับการรำไทย ร้องเพลงไทย ไม่ใช่เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อยนึกอยากจะใส่มันสวยมันเท่มันดูดีฉันใส่แล้วเหมาะฉันจะใส่แล้วฉันจะไปทำอะไรมันก็เรื่องของฉันตังฉันซื้อมาฉันจ้างคนไทยตัดเย็บมาวัดมาเฉพาะตัวอะไรอะไรแบบนี้แล้วนึกจะไปปู้ยี่ปู้ยำระยำตำบอลที่ไหนไปบนเวทีไหนแล้วไปร้องเพลงจีนบ้างร้องเพลงฝรั่งบ้างแต่สวมชุดไทย คุณไม่เคยให้เกียรติ ในชุดที่คุณสวมอยู่เลย แล้วคุณเป็นคนเดียวเลยนะ ที่แทบจะไม่นำวัฒนธรรมประเพณีของบ้านตัวเองของเมืองตัวเองเนี่ยออกไปแสดงให้โลกเขารู้เลยว่านี่ซัมปอตเนี่ยของฉันฉันคิดค้นฉันประดิษฐ์มาออกมาหน้าตาแบบนี้โถไอ้ซัมปอตมันสบายมันเส้นกระติดเดียวเหมือนกับเส้นหมี่คุณก็ทำให้มันใหญ่หน่อยสิปักดิ้นหน่อยสิฝังเพชรสักนิดนึงมีอะไรมาติดหูบ้างติดตรงนี้บ้างจะติดหน้าอกแล้วเหมือนกับชุดที่คุณเอาอะไรฮะเอาปราสาทนครวัดไปเนี่ยอยู่ตรงหน้าอกพอดีของคุณนั่นน่ะไอ้อย่างนั้นก็ไม่มีใครเขาว่าคุณมันเป็นเรื่องของบ้านเมืองคุณ แต่การที่คุณเอาชุดไทยแล้วไปไหนก็ใส่แต่ชุดไทยเลยนะขอบใจนะที่โปรโมทให้ น่าจะฉลาดกว่านี้ นะครับน่าจะฉลาดกว่านี้จริงๆแล้วไม่เคยเอาวัฒนธรรมประเพณีของบ้านตัวเองไปโชว์เมืองนอกเลย แม้กระทั่งนะครับเอานางอัปสราไปลำเนี่ยแต่ตัวเองก็ยังแต่งชุดไทยอยู่เนี่ยมายืนร้องเพลงเนี่ยแต่ไอ้พวกที่เต้นกินลำกินอยู่ตรงนั้นก็เป็นนางอัปสราไปเต้นท่าอัปสราอะไรเงี้ยมันเข้ากันที่ไหนมันคนละเรื่องกันถ้าเกิดหนูเนี่ยนะอยากจะอะไรฮะจัดลำอัปสราเนี่ยก็แต่งตัวเหมือนอัปสราก็อาจจะเป็นสีแดงมีประดับเพชรติดตับปิ้งอะไรให้มันดูแตกต่างกับตัวลำทั่วไปมันก็ดูสวยงามหรือใส่ซัมปอตนะครับแล้วก็ให้เขาลำอัปสราอย่างน้อยซัมปอตมันก็ของบ้านหนูไม่ใช่เหรอ จริงไหมมันของบ้านหนูอะแต่วันนี้หนูเอาชุดไทยสวมชุดไทยแล้วยังมีหน้าไปสอนเขาลำไทยลำนู้นลำนี้ อายอะสะกดเป็นไหม ถ้าลุงนะเป็นพ่อหนูนะสมมุติลุงเป็นพ่อหนูลุงจะเอาไม้เคี่ยนตี แล้วบอกว่าของดีบ้านเราทำไมมันถึงไม่เอาไปใช้ไม่เอาไปทำทำไมเราถึงไม่ขนของดีๆของบ้านเราไปโชว์ให้โลกมันเห็น แล้วเสือกไปเอาของคนข้างบ้านแล้วไปสวมไปใส่แล้วก็ไปเต้นแรงเต้นกา คิดใหม่นะหนูนะคิดใหม่ทำใหม่ มณฑลของหนูเนี่ยยังคงต้องพาพึ่งพาหนูอีกเยอะ วันนี้ลุงรู้นะว่าหนูเหนื่อยหนูอาจจะไม่เต็มใจที่จะไปทำอย่างนั้นก็ได้ไม่มีใครรู้ลุงสมมุติว่าหนูอาจจะเหนื่อยหนูอาจจะถูกบังคับให้ต้องบินไปประเทศนู้นทีให้ต้องบินไปประเทศนี้ทีใครอยากจะให้ร้องรำทำเพลงอะไรหนูก็ต้องทำตามคนที่มันกำกับอยู่เบื้องหลัง อะไรแบบเนี้ย จริงเท็จผมไม่ยืนยันผมสมมุติขึ้นมา พอเห็นไปแต่ละประเทศเป็นไงครับ ผู้นำตามหลังไปอย่างเดียวเลยไปแต่ก็แบะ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 อย่างนี้แบะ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 แอะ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 อย่างเงี้ย หนูเหนื่อยนะเหนื่อยนักก็พัก ผู้นำจีนมาถึงมณฑลตัวเองแต่กลับไม่สวมชุดไทยเลย ไปใส่ซัมปอตซะอย่างนั้นน่ะ นายกไทยบินไปหาถึงเมือง ใส่ซัมปอตต้อนรับอย่างนี้แล้วชุดไทยหายไปไหนหมดอ่ะ มันซักกันไม่ทันหรือมันแห้งไม่ทันหรือเตารีดมันพังหรือว่าแขวนตากอยู่แล้วถูกฉกถูกขโมยไป อะไรแบบเนี้ย หนูอายบ้างนะลูก อายบ้างคำว่าอายมันสะกดไม่ยากหรอกนะครับแต่มันอยู่ที่เราเลือกที่จะไม่สะกดเท่านั้นเองและพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับ เอาละฮะ นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็ตามที่อยู่ที่ขึ้นปรากฏอยู่หน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนสวัสดีครับ